เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย นี่นี่ เฮ้ย อันนี้โอ้อะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ channel ลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่นะคะ เอ้ยอุ้ย อะไรคือมุดหน้ามุดหลัง อ่ะแม่ยกสวัสดีจ้าหน่อยวันนี้ลิซ่าแต่งตัวชุดไทยสวยเลย สวัสดีค่ะ
จ้าเสียงเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย มีคนอ้อนแม่ สวัสดีค่ะอุ้ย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 จะปีนละ สวัสดีนะคะสวัสดีอีกครั้งอีกรอบนะคะอย่าลืมกด Like กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะน้องลิซ่ากับแม่หยกด้วยนะคะวันนี้น้องลิซ่ากับแม่หยกนะคะจะไปเดินทางนะคะเดินไปแสดงความยินดีนะคะกับบ้านใหม่นะคะของนะน้องปอแปมนะคะใบเฟิร์นแล้วก็พ่อพายลันตานะคะผิดทางลูกนู่นทางนู้นอุ้ยผิดทาง <laughs> ดุกดิกดุกดิก แน่ ไม่ไกลนะอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆกัน อุ้ยรอด้วยลิซ่า <laughs> รอแม่ด้วย อุ้ยไปตรงไหนลูกไปตรงไหน ไปตรงไหนกันจ๊ะเฮ้ยเฮ้ย ผู้นำทีม ไปไป ไปเร็ว
มาลูกมา
วันนี้ดุกดิกมาก มาเร็วมาเร็ว
มาเลยจ้ามา มาลูกมา
บทจะเดินไวบทจะวิ่งไวอุ้ยอุ้ยอันนี้
ถอย
เฮ้ย แม่หยกก็เดินไวเลย
ถอยลูกถอย
โอ้ดีใจใช่ไหมดีใจนู่นอุ้ยมองกันเป็นแถว เขามองตัวอะไรกลมๆเดินมาเนี่ยฮะ ฮะตัวอะไรกลมๆเดินมาบ้านของเราเนี่ยฮะ ฮะ อันนี้ อันนี้ อุ้ย เฮ้ย เอาแวะอะไรแวะหน้าบ้านนี่มีอะไรดี มีอึดีๆนี่เอง อันนี้ ฮะ ลิซ่าลิซ่ามาร่วมแสดงความยินดีบ้านใหม่อุ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้านใหม่อันใหญ่โต เฮ้ยเฮีย เฮีย โอ้ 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 ฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ โห เหมือนบ้านเราอยู่ไกลกันเนาะ ใช่ไหมลิซ่า ร้องเสมือนบ้านเราอยู่ไกลกันขนาดนั้นเลยโอ้ย <laughs> โอ้ดีใจดีใจโอ้ โอ้ยแน่ นั่นแน่ ลิซ่า อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮ่า
บ้านแตกแน่ๆเลย
บ้านแตกสลายขาด <laughs> โอ้โห นี่ไงเขาเรียกว่าเปิดบ้านใหม่ที่โด่งดัง
ดีใจเขาบอกว่าดี
<laughs> ดีใจด้วยค่ะดีใจที่โอ้โหบ้านใบเฟิร์นใหญ่มากแล้วก็ ดีใจที่เด็กๆได้มาเจอกันด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย อุ้ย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 ดีใจดีใจ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตูดเบียดกันแล้วโอ้โหจูจ๋าจูจ๋า
ลิซ่าไปไม่เป็นเลย
อุ้ยดีใจดีใจเออระวังโดนหลาน <laughs> ระวังโดนหลานน้อย <laughs> เอามุดเกินมุดเกินโอ้โห อ่ะเดิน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 ขยับก่อนขยับก่อน เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ถอยถอยถอยยกขา
ไม่ยกยกขาจ้า <laughs>
ยกขา
โอ้
ยกขา
พันแข้งพันขาอ่ะจะออกกันได้เปล่า
ยกขาลูกยก ยก เอา ยกขาเลย กางขาออกเลย กางขาออก
อลิซ่ามุดเข้าไปตรงนั้นลูก เน่ มุดไปปูมุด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 อุ้ยทำไมหนูขาสูงอะลูก
กางขาออก
<laughs> นี่นะคะแล้วก็มี
เดี๋ยว
ขวัญถุงนะคะขวัญถุงมาให้กับบ้านใหม่ด้วย
เก็บลูกเก็บ
ไปยกเก็บนี่
เดินไป
ให้ใครดีนะ ให้ <laughs> ใครดี เอาผิดทางผิดทาง นี่
เก็บ
เอา
เก็บ
หุย
เก็บ
เบเลย
เก็บมาเก็บ
<laughs>
เก็บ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 
เก็บแล้วจ้ะ
เก็บเก็บเก็บ
เออ นี่แน
เอายื่นให้บอมแปม
เฮ้ย อันนี้โอ้อะลิซ่าเอาคืนดีกว่า <laughs> เออโอ้ยโอ้ยมันชิ้นเล็กเกินไปเขาบอกมันชิ้นเล็กเกินหยิบไม่ได้ อะเก็บระวังมันละลายนั่นน่ะ <laughs> โอ้ยย่อยเลยย่อยสลายได้ โอ้นี่อ่ะให้ป๋อมแปมหยิบเลย นี่ เยอะยินดีกับบ้านหลังใหม่อันใหญ่โตนะคะ ดูนาลิซ่าดูนาลิซ่า ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ร่มเย็นขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะยินดีด้วยได้มีบ้านหลบแดดหลบฝนแล้วแม่ Baiyokk ลิซ่าแล้วก็ครอบครัวของเราก็มาร่วมยินดีด้วยนะคะ นี่ เนี่ยดีใจแล้วไม่อยากกลับบ้าน นะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ทุกเชือกเลยดูแตกตื่นดูดีใจโอ้โห คนเล็กไปแล้วนี่ดูหน่อยนี่คนเล็กไปแล้ว <laughs> อ่ะไป โอเค ไป เดี๋ยวเราแวะทุ่งแป๊บหนึ่งก็จะได้กลับบ้านอุ้ยมาทำช้างเขาแตกตื่นกันหมดเลยลิซ่าเนี่ย
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีลูกไม่ได้ตี
<laughs> มาทำช้างเขาแตกตื่นหมดเลยลิซ่า ไป
มาลูกมา
ไม่ได้อยู่ไกลกันอุ้ยเหลียวมาก็ยังมองเห็นกันอยู่
มา
<laughs> ไปกันดู
มามามา
<laughs>
มาลูกมา
ปาลิซ่านำทางแม่เลย
มา
โอ้โห
มาเร็วมา มามาโอ้นู่นได้ไม่กวนแล้วใบเฟิร์น
โอ้ไม่ก็จะกวาดเองละ
ใบเฟิร์นไปช่วยกวนแล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเป็นยังไงหนูน้อยฮะหนูน้อยโอ้ยเจอพี่ป้านะอาเป็นยังไงลูกตื่นเต้นเลยใช่ไหมไม่เคยเจอ
โอ้ตกใจหมดเลย มาลงมามา มายกมา
กลิ่นแปลกๆใช่ไหมลูก
มา มาลงมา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  มายกมา
<laughs>
มา
มาเร็วมาเร็ว
มายกมา มาลงมา
ลิชามาเร็ว
มา มาลงมา
บ้านใหญ่โตมาก
ไป เดินตามพี่หยกนะ ลิซ่ากลับบ้านแล้ว
ลิชานำเลยอุ้ยเดินไวมากเดินไวมาก
มามามา
ยังไงลูก อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอุ้ย
ปกติเราจะปล่อยน้องนะครับแต่วันนี้เราต้องขอมัดน้องนะครับ
เพราะว่ามาหาเพื่อนช้างก็อย่างนี้เนาะ
จะแวะยาแวะยา
แวะย่าแวะย่า
เดี๋ยวค่อยแวะลูก
สนุกไหม
ขอ
อุ้ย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 ้อุ้ย
โอ
<laughs> ติ๊กตอกสมุน
มา หยอกกันไม่ได้เกรงใจอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้เกรงใจลิซ่าเลยโอ้โหดู นี่ทุ่งหญ้าของเรานะคะกำลังจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ลิซ่าจะได้กินหญ้ากินนารีที่ปลอดสารเคมีแล้วลูก
ขอลูกขอ
อ่ะชนตูดพี่โก้เลยเดินช้าเกินไปแล้วเฮ้ย
ขอ ลูกขอ
<laughs> นี่โอ้ นี่อากินโอ้สงสัยแม่หยกอยากกินสมุนไพรอยากกินกิ่งไม้ นี่ ลิชา เป็นยังไงลูกตื่นเต้นใช่ไหมลูกตื่นเต้นโอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับบ้านใหม่ ของบ้านใบเฟิร์นน้องบอมแปมนะคะ นี่ เก่งมากๆเลยลิซ่านานๆได้ใส่เชือกคอเนาะถ้าได้ออกงานก็จะต้องใส่แบบนี้นะคะไม่สามารถที่จะปล่อยน้องเป็นแบบอิสระที่เราไปเที่ยวทุ่งๆแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้เราจะปล่อยน้องฟรีสไตล์แต่ถ้าไปเข้าสังคมเราก็ต้อง save ทั้งความปลอดภัยนะคะ save ทุกๆอย่างอุ้ยเฮ้ยดูกิน
กลัวน้องวิ่งไปหาแล้วไม่
จำแม่ไม่ได้ใช่
หลงแม่ปะลูกปะ
นะ ก็ นะสำหรับวันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะบ้านหลังใหม่น้องๆก็มีที่หลบแดดหลบฝนแล้วนะคะครอบครัวน้องลิซ่าก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยมากๆนะคะค่ะถ้าชอบคลิปของน้องลิซ่าก็อย่าลืม
กดไลค์นะครับ
กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายลิซ่าบ๊ายบาย